ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ญาติธรรมท่านรอ
กับน้ำกับน้ำอ่ะ
กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับยามเช้านะครับ
น้ำวางพวงมาลัยกลับ น้ำวางพวงมาลัยกลับ น้ำวางพวงมาลัยกลับจ้า
ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดแยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดงอ่าพี่พี่ทหารบอกว่า หลวงตาจะเลี้ยวฝั่งซ้ายนี่แหละครับ เลี้ยวฝั่งซ้าย ครับญาติธรรมที่ท่านรู้ท่านก็มารอนะครับอยู่ด้านหน้าโน้นนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ
เอาพวงมาลัยกลับ
เป็นสิริมงคลกับหลวงตานะคะ
เดี๋ยวน้ำเจ้า ค่ะ ต้มต้ม ค่ะ ต้มผิดเจ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเอาให้ครับ เป็นน้ำอุ่นครับน้ำอุ่นมาเลย น้ำวางพวงมาลัยกลับเราน้ำอุ่น น้ำวางพวงมาลัยกลับตังด้วยพวงมาลัยกลับน้ำวางไว้
น้ำวางไว้กับที่นี้เลยนะครับเดี๋ยวมีคนมาเก็บนะครับ
วางเลยวาง
จับน้ำไปด้วยครับ
Luck for you Luck for you.
ครับเดี๋ยวไทยพี่น้องชาวต่างชาติให้ได้ดู สวัสดีครับ <laughs> ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน ยามเช้าๆนะครับ <laughs> หลวงตาฉันยาอยู่พี่แป๊บหนึ่ง ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ
กบไหม กบไหม ในมือเห็นไหม
นะครับตอนนี้ หลวงตาท่านก็ได้ธุดงค์นะครับมาถึงสถานีตำรวจภูธรปายนะครับจุดนี้สวัสดีครับ สามกล้องเลยเนาะตัวเล็กเนาะ นี่นะครับสถานีตำรวจภูธรปายนะครับ ตัวเล็กสงสัยนะครับ อันนี้ก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรปายนะครับท่านมารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับนี่ <laughs> เด็กๆนะครับ หลวงตาเขาให้หัวเราะเลยครับ
แอนนะครับ ยกน้ำด้วยครับ
นะครับสาธุยกน้ำด้วยนะพี่นะยกน้ำด้วยครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับผม เตรียมเตรียมยกเลยพี่ยกได้เลยครับยกได้เลยนะครับ ยกรองตาได้เลยครับ
เย็นเย็น เย็น
สาธุสาธุครับผม นะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับวันนี้ก็พี่ๆทหารท่านก็มาอำนวยความสะดวกนะครับบนท้องถนน เรื่องการจราจร ยกน้ำนะครับด้านหลังก็จะยกน้ำเดี๋ยวจะไปถ่ายด้านหลังให้ให้รับชมกันด้วยนะครับเนาะ ถอดหมวกด้วยนะพี่นะ ถอดหมวกด้วยนะครับครับผมถอดหมวกด้วยนะครับ ถอดหมวกนะครับรับพรจากหลวงตาครับผม
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับ
อ่ะ เลื่อนมาอีกได้นะพี่นะเลื่อนมาอีกได้เส้นขาวได้เลยนะครับแล้วก็ยกน้ำขึ้นนะครับหลวงตามาถึงยกน้ำเลยนะครับ
ยังเลยวันนี้ละ กินเยอะมาก โทษนะครับขอโทษนะ เยอะเยอะเยอะ
เตรียมพร้อมนะครับเตรียมยกน้ำนะพี่นะ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับหลวงตาท่านจะเคาะรับน้ำให้เรานะครับแล้วก็ให้พร
แต่น้ำครับแต่น้ำ
เตรียมยกน้ำเลยนะครับเตรียมยกน้ำเลยครับผม เตรียมเตรียมยกน้ำนะคุณแม่นะ เตรียมยกน้ำเลยนะครับด้านหน้า นั่งไม่ได้ <laughs> สาธุครับ ครับผมเดี๋ยวค่อยไปแคปเอาเด้อเดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะครับ ขอบคุณครับผม เพราะว่าถ้าให้เราถ่ายเราถ่ายไม่ทันหรอกพี่มีแต่เนี่ยไปไปแคปเอาของผมได้อนุญาตนะครับ
ดับแล้วกัน
ครับก็ ขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงปั๊มปตทนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม